สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดแบดทีมชาติญี่ปุ่นนะครับนี่ อันนี้เป็นกางเกงกับเสื้อนะครับ เป็นสี navy นะสีกรมท่านะครับ กางเกงก็ ตรงชายนี่มันจะมีระบายหน่อยนะครับ ระบาย นะฮะ ชุดข้างหลังก็เป็นระบายตรงก้นนะครับ ระบายตรงก้น นะฮะ ผ้าดีมากผ้าดีมาก ส่วนเสื้อนะครับ เสื้อก็จะ เป็นลายแบบนี้นะฮะผมเอาไปออกก่อน นี่นะครับ เสื้อเสื้อสวยมากนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปรีวิวสีส้มให้ดู ตรงชายเสื้อข้างหลังก็จะเป็นนี่แบบนี้ไง ลายอย่างนี้นะครับ ตรงต้นคอก็จะมี นะ นะครับ อ่า นะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสีส้มแล้วกันนะ อันนี้เป็นสีเนวี่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ